สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว pattama Budmaung รหัสนักศึกษา ห้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดศูนย์เจ็ดเก้า ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอการลงทะเบียนของนักศึกษาปี ห้าเก้า ภาคปลายนะคะ โดยใช้ อี อาร์ Diagram ค่ะ นี่คือตารางที่ดิฉันออกแบบมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ดิฉันจะมาอธิบายการสร้างตารางนี้นะคะ ว่าสร้างยังไงค่ะ อันดับแรกนะคะ Entity นะคะ คณะ วิชาค่ะ แยกออกเป็น สอง Attribute ค่ะ คือ หนึ่ง ชื่อคณะวิชาค่ะ และ สอง รหัสคณะวิชาค่ะ ต่อมานะคะ Relationship หรือสังกัดนะคะ แยกออกเป็น Entity นักศึกษานะคะ Entity นักศึกษาจะแยกออกเป็น สี่ Attribute นะคะ Attribute ที่ หนึ่ง เบอร์โทรศัพท์ค่ะ Attribute ที่ สอง รหัสคณะค่ะ สาม รหัสนักศึกษาค่ะ สี่ ชื่อนามสกุลค่ะ ชื่อนามสกุลสามารถแยกออกเป็น สอง Attribute ค่ะ คือ หนึ่ง ชื่อค่ะ สอง นามสกุลค่ะ ต่อมา Relationship ลงทะเบียนนะคะ แยกออกมาเป็น Activity รายการลงทะเบียนภาคปลายค่ะ รายการลงทะเบียนภาคปลายนะคะ แยกออกเป็น สี่ Attribute ค่ะ Attribute ที่ หนึ่ง นะคะ รหัสนักศึกษาค่ะ สอง รหัสรายการลงทะเบียนค่ะ สาม รหัสวิชาค่ะ สี่ วันที่ลงทะเบียนค่ะ ต่อมานะคะ Relation มีค่ะ Relation มีแยกออก แยกออกเป็น Entity วิชาค่ะ วิชาแยกออกมาเป็น สอง Attribute คือ รหัสวิชาและชื่อวิชาค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาบอกวิธีการสร้าง อี อาร์ Diagram ค่ะ เริ่มจากการสร้างสี่เหลี่ยมนะคะ Entity ค่ะ คลิกที่สี่เหลี่ยมค่ะ ลากออกมาค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาสร้างวงรีค่ะ หรือ Attribute ค่ะ เรามาคลิกตรงที่ Pointer Tool ค่ะ แล้วเลือกอันที่สองนะคะ แล้วต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะมาเชื่อมนะคะ ระหว่าง Entity กับ Attribute โดยใช้เส้นค่ะ มาคลิกเลือกตรงที่ Pointer Tool ค่ะ แล้วเลือกอันที่เขียนว่า Line ค่ะ จากนั้นเราคลิกเส้นลากระหว่างกันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นวิธีการใส่ข้อความค่ะ เรานะคะจะดับเบิลคลิกนะคะไปที่ช่อง Entity Attribute หรือว่า Relationship นะคะที่เราต้องการนะคะเราเราจะพิมพ์คำว่าอะไรไปแล้วก็จัดการพิมพ์ไปได้เลยค่ะ แล้วนะคะ เราจะต้อง เอ่อ การเน้นคำนะคะเราจะใช้ underline นะคะในการเน้นคำ อันที่จะต้องเน้นคำนะคะก็จะมีรหัสนักศึกษานะคะรหัสคณะนะคะรหัสคณะวิชาค่ะ รหัสวิชาค่ะ รหัสวิชานะคะรหัสรายการลงทะเบียนค่ะ รหัสนักศึกษาค่ะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีนะคะเราคลิกที่ Ctrl A ค่ะ แล้วกดไปที่ Design ค่ะ และจะมีสีให้เราเลือกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวนะคะสีเหลืองหรือว่าสีฟ้านะคะเราเอาที่เราสบายตาค่ะ ก็เลือกเลยนะคะตามใจชอบสีไหนคะ ถ้าเรานะคะต้องการตัวอักษรนะคะที่อยู่นอกกรอบแบบนี้นะคะเราก็กดไปที่ Insert ค่ะ Text Box ค่ะ และเลือกอันที่หนึ่งค่ะ และเราก็มาทำให้เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความนะคะที่เราอยากจะพิมพ์ลงไปได้เลยนะคะ ค่ะดิฉันนะคะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ